ในคลิปนี้นะครับจะมาสอนนะครับวิธีการทำ Essential Graphic นะครับหรือว่าการทำไฟล์ morgt เอาไปใช้ในโปรแกรม Premiere Pro นะเอาไว้ตัดต่อทำตัวหนังสือแคปชั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาอธิบายเกี่ยวกับการทำตัวหนังสือกันก่อนนะครับ ในตัวหนังสือของ After Effects เนี่ย เดิมทีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ layer ตัวหนังสือ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้การทำ layer style นะครับหรือว่าการทำตัวหนังสือมีขอบ มี drop shadow หรือว่ามีเอฟเฟกอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ layer style มันมีให้เนี่ยข้อจำกัดของมันก็คือในหนึ่ง layer เนี่ยเราสามารถใส่เอฟเฟกเนี่ยได้ทุกอันเลยนะแบบเนี้ย แต่ว่ามันจะใส่เบิ้ลไม่ได้นะครับในเมื่อหนึ่ง layer นะครับมันสามารถใส่ layer style ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับมันไม่สามารถเบิ้ลได้เนี่ยเขาก็จะทำการ pre-compose นะ pre-compose ตัวหนังสือเนี่ยออกไปนะครับ มาดูที่ comp หนึ่งนะแล้วดูตรง Essential Graphic ที่แอดได้ทำไว้นะครับ ก็จะเห็นว่า primary เนี่ยคือ comp หนึ่งก็คือ comp อันนี้นะครับ แอดก็ทำการ pre-compose เอาไว้แล้วนะ ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ เวลาดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปเปิดอยู่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวลบไปก่อน โอเค อ่ะเราก็ดึง source text นะครับ เอาไปไว้นะครับ แล้วก็ edit property มัน ทำให้มันสามารถพิมพ์แก้ไขได้ใน Premiere Pro นะครับ อ่ะ ดูแค่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่ามันมี comp สอง comp สามนะครับ แล้วก็หนังสือ comp double ด้วย อันนี้ก็คือการ duplicate นะครับ ตัวหนังสือมันขึ้นมา ก็กด Ctrl D นะครับ หรือไม่กดตรงนี้ duplicate เนี่ยนะครับ ขึ้นขึ้นมากด Ctrl D นะครับ แล้วเราก็มาใส่ Effect Layer Style ที่เราต้องการนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นะ อันนี้จะลบไปก่อนนะ อันนี้คือสิ่งที่ทำไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้ นะ เห็นไหม การที่เรา duplicate ใน comp เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับ duplicate ใน Project File นะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นการโคลนนิ่งกันนะครับ เมื่อเราแก้ไขอะไรนะครับใน comp หลักนะครับของตัวหนังสือเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมด นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ ทีนี้ไอ้ตรง layer style พวกนี้เราก็ไปดีไซน์แก้ไขอะไรตามใจที่เราชอบได้เลยนะไอ้ตรงในส่วนที่เราทำพวกเอฟเฟกอะไรพวกนี้เราก็สามารถดึงนะ ดึงพวกสีดึงพวกอะไรพวกนี้เอาไปไว้ใน Essential Graphic ได้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ double นะ สมมติว่า comp ที่สามเนี่ยเราก็สามารถ pre-compose เป็นไป ไว้ที่อื่นได้เหมือนกันนะ กด move on นะ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นการ pre-compose สองทีนะ เนี่ย เห็นไหมครับ pre-compose สองที ครับพอเราสร้างอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ export motion graphic template ตรงนี้กดไปเลยนะครับ มันก็จะให้เซฟหนึ่งครั้ง รอแป๊บนึงเนี่ยมันก็จะให้เลือกไดนะครับ เราก็กดโอเคไปนะครับ รอสักพักหนึ่งก็จะสำเร็จนะครับ หลังจากที่มันสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็ดึงไฟล์ไปไว้ใน Premiere Pro ได้เลยครับ ก็เท่านี้ครับ ง่ายๆ